สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องพลังของความเชื่อ ว่ามันขับเคลื่อนความก้าวหน้าของสังคมเราได้ยังไง จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันชี้ว่าความเชื่อมันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาหรือแบบสิ่งลี้ลับอะไรทำนองนั้นนะ แต่มันกว้างกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ความเชื่อในมุมที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันคือกรอบความคิดค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่าเป็นความเชื่อพื้นฐานที่มันฝังอยู่ในสังคมเรานี่แหละ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อวิธีคิด ค่านิยม แล้วก็ การกระทำของผู้คนด้วย เหมือนเป็นฐานรากสำคัญเลยนะคะ ที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ หรือการพัฒนาที่สำคัญได้เลย
อืม น่าสนใจครับ งั้นเราลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่าไอ้ความเชื่อเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่แบบสมัยโบราณเลย ที่คนใช้อธิบายพวกปรากฏการณ์ธรรมชาติ ฟ้าฝนอะไรแบบเนี้ยไปจนถึงยุคปัจจุบันที่เป็นความเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ที่สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ขึ้นมา มันเชื่อมโยงกับเส้นทางความก้าวหน้าของสังคมเรายังไงบ้างครับ
แม้ว่าถ้ามองจากมุมมองปัจจุบันมันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นวิทยาศาสตร์เท่าไหร่ แต่ว่าในยุคสมัยนั้นๆเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ของการพยายามทำความเข้าใจโลกรอบตัว เป็นเหมือนการตั้งคำถามแรก ๆ แล้วก็เป็นการสร้างระบบคุณค่าบางอย่างขึ้นมาในสังคมค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนการวางฐานคิดบางอย่างเอาไว้ก่อน แล้วจากจุดนั้น ความรู้มันก็ค่อยๆ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ไปสู่สิ่งที่พิสูจน์ได้มากขึ้น อย่างเรื่อง ดาราศาสตร์ที่ข้อมูลบอกว่า เริ่มจากการมองท้องฟ้าแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องเทพนิยาย
ใช่ค่ะ ใช่
ก่อนจะค่อยๆ กลายเป็นการศึกษาดวงดาวจริง ๆ จังๆ หรืออย่างการแพทย์ที่แบบมีรากมาจากความเชื่อเรื่องหมอผี สมุนไพร
อืม ใช่เลยค่ะ
แล้วค่อยๆ พัฒนาองค์ความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ กระบวนการที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ การตั้งคำถาม การทดลอง แล้วก็การท้าทายความเชื่อเดิม ๆ นี่แหละค่ะ มันนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความเชื่อในอีกรูปแบบหนึ่งคือความเชื่อในความเป็นไปได้ หรือในศักยภาพของมนุษย์เนี่ย มันก็ยังเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ๆ ไม่ได้หายไปไหนเลย
จริงด้วยครับ อันนี้เห็นภาพชัดเลย อย่างตัวอย่างในข้อมูลที่เรามีคือโทมัส เอดิสัน ข้อมูลชี้ว่าความสำเร็จเรื่องหลอดไฟของเขาเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่การทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะ แต่มันมาจากความเชื่อมั่นที่แบบแรงกล้ามากๆว่า เอ้ย มันต้องทำได้สิ แม้ว่าจะล้มเหลวเป็นพันๆครั้งก็ตาม
ใช่ค่ะ
คือความเชื่อมันเป็นตัวผลักดันสำคัญเลย ในตอนที่ยังไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันด้วยซ้ำ
อือฮึ
หรืออย่างมหาตมะคานธีกับความเชื่อในพลังของการไม่ใช้ความรุนแรง หรืออหิงสา ที่สุดท้ายมันเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศได้จริง ๆ
ข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยว่า ความเชื่อที่สร้างสรรค์จริง ๆ คือความเชื่อที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้ปรับเปลี่ยนแล้วก็ขยายขอบเขตได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่กำแพงแข็งๆที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ แต่เป็นเหมือนรากแก้วที่หยั่งลึก แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะแตกหน่อใบใหม่ ๆ ได้เสมอ
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของการหาจุดสมดุลเลยนะครับ ระหว่างการที่เราให้คุณค่ากับภูมิปัญญาหรือความเชื่อดีๆ ที่สืบทอดกันมา กับการที่เราต้องเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่มันยั่งยืนจริงๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เสนอแนวคิดเรื่องการผสมผสานตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะในยุคนี้เลยนะคะ ยุคดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวสารมันโอ้โห เยอะแยะไปหมด การผสมผสานคุณค่าเดิมที่เรามีเข้ากับความก้าวหน้าใหม่ๆเนี่ยมันสำคัญมากๆ แต่ก็ต้องเน้นว่าต้องเป็นความเชื่อที่ตั้งอยู่บนฐานของการคิดวิเคราะห์ การตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นความเชื่อที่ดีในตอนแรกก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ได้เหมือนกัน
ครับ พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ผมว่าเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าสำคัญมากๆในการนำไปสู่ความก้าวหน้าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในอดีตที่ช่วยให้มนุษย์ยุคแรก ๆ รับมือกับโลกที่ไม่รู้จักได้ หรือจะเป็นความเชื่อในศักยภาพของตัวเอง ที่ผลักดันให้เกิดสิ่งใหม่ ๆ ในปัจจุบัน
อืม ค่ะ แล้วหัวใจสำคัญที่ข้อมูลย้ำอยู่เสมอก็คือ ความเชื่อนั้นต้องไม่หยุดนิ่งนะคะ ต้องพร้อมที่จะถูกตั้งคำถาม ถูกตรวจสอบ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และที่สำคัญมากๆ คือต้องตั้งอยู่บนหลักการของเหตุผล แล้วเมตตาธรรมด้วย เพื่อนำพาสังคมโดยรวมไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูเล่นๆนะครับ ลองนึกถึงความเชื่อหลักๆ สักอย่างหนึ่งที่เราแต่ละคนยึดถืออยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราลองตรวจสอบ ทบทวน หรืออาจจะถึงขั้นลองปรับเปลี่ยนความเชื่อนั้นดู มันอาจจะเปิดประตูไปสู่ความก้าวหน้าใหม่ๆ ในชีวิตของเรา หรือแม้แต่ในสังคมที่เราอยู่ ได้อย่างที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดเลยก็ได้นะครับ